นี่คือเป็ดอี้เหลียงที่ผมได้เพาะขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ ชุดนี้นี่ผมเพาะได้ 54 ตัวนะครับ แล้วก็มีชุดก่อนหน้า 19 ตัวเหลือ 18 ตัวนะครับ ก็เป็ดชุดนี้นะครับ ก็จะเก็บไว้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ รุ่นต่อไปนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เป็ดอี้เหลียงเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่นะครับ ไข่จะดกมากเป็ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมเพาะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 32 ของการฟักไข่ ผมก็ทำความสะอาดนะครับ เครื่องฟักนะครับ ตู้ฟักอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ไข่ชุดนี้ที่ผมเก็บรวบรวมไว้นะครับ ผมเก็บรวบรวมไว้ตั้งแต่วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วนะครับ พอดีของผมเนี่ย ผมจะมีเป็ดอยู่แค่แม่พันธุ์อยู่แค่ตัวผู้1ตัวนะครับ แล้วก็แม่พันธุ์แค่ 3 ตัวนะครับ ก็เลยต้องเก็บรวบรวมไข่ไว้ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ พอถึงเวลาเราจะฟักเนี่ยค่อยเอาออกจากตู้เย็นมา ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ย เชื้อไข่มันจะเดินแล้วมันจะทำให้ไข่มันเสียนะครับ ถ้าเก็บในตู้เย็นก็สามารถเก็บได้หลายวันนะครับ ผมก็รวบรวมไข่เอาไว้ครับ แล้วก็เอามาทำความสะอาดนะครับ เอาผ้าเช็ดนะครับทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่ตะกร้าแบบนี้ครับผม แล้วก็เอาไปลงใส่ตู้ฟักไข่ของเรานะครับ ที่เราทำความสะอาดฆ่าเชื้อตากแดดฆ่าเชื้อไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เอามาลงตู้ฟักแบบนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับวันแรกนะครับ เราฟักอยู่ที่68 ฟองนะครับ รอบนี้จัดเต็มเลยนะครับ 68 ฟอง แล้วก็มีฟองพิเศษ 1 ฟองนะ พอดีมันตากหมอกอยู่ก็เลยสงสัยว่าถ้าตากหมอกแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะฟักได้ไหมเนี่ยครับ เบอร์ 19 เนี่ยครับ ตากหมอกผมเขียนไว้ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะเป็นยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ